เอาวันนี้จะ ยกธรรมะขึ้นมาอธิบายในหัวข้อที่ชื่อว่า ธรรมอันเอกธรรมอันเอก ธรรมอันเอกหรือธรรมที่เป็นหนึ่ง เป็นธรรมที่มีความสำคัญมากๆยกขึ้นเป็นธรรมอันเอกเลยก็คือ หนึ่งโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการก็คือ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเนี่ย จะต้องมีโยนิโสนะ โยนิโสมนสิการคือ การกระทำไว้ในใจที่ละเอียด ลึกซึ้งมากคือเป็นการรู้แจ้งที่ต้องรู้ด้วยตัวเองอะนะ ก็แล้วแต่ระดับสติปัญญา คือทำความเข้าใจกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ลึกซึ้งให้ถ่องแท้ ให้ถึงแก่นแท้ของสิ่งที่ ศึกษาอยู่นั้นเรียกโยนิโสมนสิการ เมื่อเราทำจิตให้เข้า ถึงธรรมได้อย่างถ่องแท้คือมีโยนิโสนั่นแหละ กิเลสแล้วก็จะดับ ไป ตามกำลัง ของระดับจิต อันนี้ก็โยนิโสมนสิการอันที่สองก็คือ กัลยาณมิตร กัลยาณมิตรก็คือการมี กัลยาณมิตรคือในที่นี้คือการมีเพื่อนที่ดีผู้แนะนำที่ดี ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะ แม้แต่พระก็เหมือนกันเวลา เดินธุดงค์หรือว่าเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ย จะต้องมี กัลยาณมิตรคำว่ากัลยาณมิตรรวมถึง เขาเรียกสหธรรมิก แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ดี หรือคนที่เสมอกันก็ได้เรียกว่ากัลยาณมิตร อันนี้จะเป็นกำลังใจในการปฏิบัติมีความคิดความอ่านมี แนวทางปฏิบัติที่ตรงกันแล้วก็เป็นสัมมาทิฏฐิจะช่วยส่งเสริมให้ปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้น ถ้าเราอยู่ในสังคมชุมชนที่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ย มันจะส่งเสริมให้เราก้าวหน้าในการปฏิบัติ ฉะนั้นครับถึงให้แสวงหาผู้เป็นกัลยาณมิตรคือผู้มีธรรมอันดี ผู้มีธรรมอันดี อันที่อีกข้อหนึ่งอันที่สามก็คือ ความไม่ประมาท ความไม่ประมาทนี่สำคัญเลยนะ เมื่อเรามีจิตมีสติ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้วเนี่ยชีวิตก็จะมี ความผิดพลาดน้อยแล้วก็จะมี โอกาสเข้าถึงธรรมได้ง่ายเหมือนกัน เพราะความไม่ประมาทนั้น เป็นยอดธรรม เป็นยอดธรรมเพราะว่ามันมีอยู่5อย่างที่มนุษย์รู้ไม่ได้อันนี้ก็เคยบรรยายไปแล้วในหัวข้อความไม่ประมาทโดยตรงนะ คือความ เจ็บไข้ได้ป่วยความตายอายุสถานที่ตายแล้วก็คติภพที่จะไป ตายแล้วไปเกิดอะไรอันนี้เราไม่รู้ในระดับของปุถุชน รู้ล่วงหน้าไม่ได้ รู้อนาคตไม่ได้ ท่านเลยไม่ให้ประมาทเราจะแก่เจ็บตายเมื่อไหร่อายุเรากี่ปีอันนี้เรารู้ไม่ได้ ท่านเลยให้มนุษย์เนี่ย สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย พยายามทำความดีอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆนะ ตามโอกาสตาม เวลาที่เหมาะสมและตามกำลังสติปัญญาที่ทำได้ ก็เลยว่าความไม่ประมาท ท่านเลยยกธรรมอันเอกคือสามข้อนี้เป็นธรรมอันเอก เป็นธรรมเป็นหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรม ได้ผลเร็วขึ้น ส่วนมากเราจะไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ส่วนมากไปมุ่งแต่จะนั่งฌานเอาฌานเอาอะไร มันก็ใช่ตรงนั้นแต่ว่ามันต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ต้องมีตรงนี้เป็นพื้นฐาน ไม่ใช่ว่านั่งแล้วจะเห็นอะไรง่ายๆมันต้องมีองค์ประกอบมี ส่วนที่มาส่งเสริมสนับสนุนด้วยก็คือเนี่ยตรงนี้แหละ อยู่ในโสการ กายนิมิตแล้วก็ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท อันนี้ถึงจะปฏิบัติธรรมได้ผลดี อันนี้คือคำว่าธรรมอันเอกคือธรรมที่เป็นหนึ่งธรรมที่สำคัญ ส่วนหัวข้อจริตธรรม หัวข้อธรรมอันเอกสั้นนะ ต่อไปเป็นชื่อหัวข้อว่า จริตธรรม จริตธรรมในที่นี้ก็หมายถึง ธรรม ที่เป็น นิสัยประจำนิสัยของมนุษย์เนี่ย ที่สำคัญคือมีอยู่6ประการจริตมนุษย์ที่หลักๆเลยนะหลักใหญ่มันมี6ประการ ก็คือ1ราคะ2โทสะ3โมหะ4พุทธะ5ศรัทธา6วิตกจริต ราคะโทสะเนี่ยเราจะแก้ด้วยอะไรเป็นอารมณ์กรรมฐาน อันนี้ในลักษณะของการปฏิบัติธรรม ราคะต้องแก้ด้วยอสุภกรรมฐาน ราคะจะแก้ด้วยอสุภกรรมฐาน คือคนรักสวยรักงามนะ มีราคะจริตนะ มีอารมณ์ ถ้าพูดทางเราก็เรียกมีอารมณ์ทางเพศสูง หรือมีความใคร่สูงที่แก้ด้วยราคะโทสะ พวกนี้มีความกำหนัดสูงนะ ความกำหนัดสูง แก้ด้วยอสุภกรรมฐานจะช่วยระงับยับยั้งอารมณ์ตรงนั้นได้ เรียกอารมณ์ที่แก้อารมณ์ แก้อารมณ์กรรมฐาน โทสะต้องแก้ด้วยเมตตา ต้องเจริญเมตตาภาวนาบ่อยๆเจริญพรหมวิหารบ่อยๆจะระงับโทสะได้โทสะโกธะเนี่ย โกรธประทุษร้ายต่างๆนั้นจะแก้ด้วยพรหมวิหารสิ คือเมตตาเป็นหลักกรุณา โมหะ ส่วนโมหะแก้ด้วยการ เจริญวิปัสสนาเจริญปัญญาบ่อยๆศึกษาหาความรู้ให้เข้าใจ เนื้อหาสาระอะไรต่างๆในธรรมะโมหะ ส่วนพุทธจริตนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นจริตที่ มีความรู้ รู้แจ้งรู้ตื่นเบิกบานเป็นคนที่ พร้อม ควร ราคะโทสะโมหะพุทธศรัทธาจริตเนี่ย ต้องแก้ด้วยการ มันศึกษาให้ พัฒนาตนไปสู่ทางเป็นสัมมาทิฏฐิ เพราะศรัทธาจริตนี้อันตรายมากๆ อันตรายกว่าทุกอย่างศรัทธาจริต เพราะว่า มีความเชื่อความศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ไม่เข้าใจในสิ่งนั้นมีแต่ความเชื่อ แต่ไม่รู้จักความจริงของสิ่งนั้นว่าสิ่งนั้นว่ามันเป็นอะไร ปัญหาต่างๆมากมายมันเกิดขึ้นเพราะ ศรัทธาจริต มันก็พานไปให้เกิด โมหะ โทสะ <laughs> มันจะเชื่อมโยงกัน แล้วก็วิตกจริต วิตกจริตท่านให้ นั่งกรรมฐานบ่อยๆทำจิตให้สงบบ่อยๆเพราะเป็นคนวิตกฟุ้งซ่าน ลังเลอะไรต่างๆมากมาย ท่านให้เจริญสมถะ นั่งฌานบ่อยๆทำจิตให้สงบ นี่คือการแก้จริต ของมนุษย์คืออารมณ์กรรมฐานมันมีอยู่ ถ้าเราไม่รู้จะแก้สิ่งเหล่านี้เวลามันเกิดตรงนี้ขึ้นมาจริตพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยคือคนที่หนักในจริตพวกนี้ ถ้าเราแก้ไม่ถูกมันก็ปฏิบัติธรรมไปไม่ได้ ในอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเราแก้อารมณ์พวกนี้ไม่ถูกใช้อารมณ์พวกนี้ไม่ถูกกับกิเลสที่เกิดในตัวเราเนี่ย ไปไม่ได้แล้วคือไม่รู้จักตัวเองพูดง่ายๆนะเคยอธิบายไปแล้วว่า เคล็ดลับสำคัญในการปฏิบัติธรรมก็คือการรู้จักจริตของตัวเอง คือรู้จักอารมณ์กรรมฐาน ถ้าเราไม่รู้จักจริตของตัวเองแล้วมันค่อนข้างจะยากนะ ค่อนข้างจะถึงจะมีความรู้มากมายอ่านพระไตรปิฎกจบทั้งเล่มจบ ก็แต่อ่านหนังสือกี่ร้อยเล่มก็ตามถ้าไม่รู้จักจริตของตัวเองแก้จริตตัวเองไม่ได้เนี่ย มันก็ไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านรู้ตรงเนี้ย สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยมีจริตอะไรแบบไหนท่านก็สามารถให้ธรรมะถูก ตามอาการของจิตอารมณ์ของจิตได้มันก็แก้ได้ ก็ได้มีพระอริยบุคคลสูงชั้นสูง พระอรหันต์เยอะแยะมากมาย ด้วยที่ท่านเข้าใจจริตตรงนี้ท่านเลยบัญญัติจริต6ประการของมนุษย์ อันนี้อยากจะฝากผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ให้ศึกษาค้นคว้าเรื่องนี้ให้เข้าใจก่อนที่จะลงมือปฏิบัติธรรม ถ้าไม่รู้เรื่องนี้แล้วก็ ค่อนข้างจะยากอยู่นะ ค่อนข้างที่ยากอยู่ในการจะปฏิบัติธรรมในก้าวหน้า ธรรมะที่พระเจ้าตรัสไว้ 2,600 ปีมาแล้วเนี่ย ท่านตรัสสอนพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลยังไง ในปัจจุบันเนี่ยธรรมะข้อนั้นก็ยังอยู่ก็อันเดียวกันนั่นแหละ ไอ้สัตสีไตรลักษณ์ อะไรต่างๆจริตพวกนี้ก็เป็นธรรมคำสอนที่พระเจ้าสอน ให้คนบรรลุอรหันต์บรรลุธรรมชั้นสูงมาเยอะ ในปัจจุบันก็หลักอันเดียวกัน เพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจก็เลยไม่ค่อยได้ผลกัน ไม่ค่อยได้ผลกัน คอยวิ่งแต่ไปชื่นชมบารมี ของคนอื่น แล้วก็อยากจะทำตามคนอื่นอยู่อย่างนั้นเลยไม่รู้เรื่องอะไร ก็ต้องหันมาศึกษาจริตของตัวเองก่อนที่จะไปปฏิบัติธรรม ส่วนกิจกรรมอย่างอื่นเป็นกิจกรรมเสริมเช่น ไปปฏิบัติธรรมรวมกลุ่มรวมอะไรพวกนี้มันเป็นรูปแบบหนึ่งมันอยู่ในขั้นความดีแต่มันไม่ใช่ความ สิ่งที่จะทำให้ดับทุกข์ได้ เราต้องเข้าใจตัวเราเองก่อน บางคน บางสำนัก นำผู้ปฏิบัติธรรมนั่งเป็นร้อยให้อารมณ์เดียว อารมณ์เดียวยุบหนอพองหนอหรือกำหนดอะไรสักอย่างหนึ่ง แค่อารมณ์เดียวมันก็เป็นไปไม่ได้คนเป็นร้อยคนจะไปกำหนดอารมณ์เดียวเหมือนกันหมด ทีนี้คนที่ไปปฏิบัติธรรมก็หงุดหงิดทีนี้เพราะว่ามันจิตมันไม่ปลอดโปร่งไม่โล่งเพราะมันไม่สงบทีนี้ก็เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา เกิดความเบื่อหน่ายอึดอัด ทรมานใจ อยากจะหยุดอยากจะเลิกทำ เพราะว่าไม่ได้อารมณ์ที่ถูกจริต เมื่อได้อารมณ์ที่ถูกจริตมันจะสงบแล้วมันจะนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละนั่งทั้งวันก็ได้ อันนี้สำคัญมากเลยก็อยากจะฝากถึงผู้ปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่ ชอบไปอบรมในการปฏิบัติธรรม เอาตัวนี้สำคัญมากคือจริตธรรมนี่สำคัญมากแล้วก็แก้จริตตัวเองให้มันถูก จะเกิด มาเกิดผลได้ ตามที่ต้องการนะ อันนี้ เป็นหัวข้อ ใหญ่นะของ อารมณ์กรรมฐานก็คือจริต6ประการนี่แหละ จริต6ประการเนี่ย เป็นหัวข้อใหญ่ของ อารมณ์ทั้งหลาย 84,000 พระธรรมขันธ์ อยู่ที่จริต6ประการนี่แหละ ถ้าเราเข้าใจแก้จริตตัวเองแล้วก็จะเห็นรายละเอียดของมันลึกๆลงไป อีกย่อยลงไปอีก ต้องพิจารณาก่อน สรุปว่า ธรรมอันเอกหรือธรรมที่เป็นหนึ่งเนี่ยก็คือ โยนิโสมนสิการ แล้วก็ ความไม่ประมาทและกัลยาณมิตร ทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็จริตธรรมของประการราคะโทสะโมหะพุทธศรัทธาวิตกจริต สิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจพวกนี้แล้วเนี่ยปฏิบัติธรรมรับรองว่าได้ผลเร็วขึ้น แล้วก็ ถึงแม้จะได้มรรคได้ผลชั้นสูง ก็มีความสุขในปัจจุบันนะทำให้เรา รู้แจ้งเห็นธรรม ดำเนินชีวิต ได้อย่างเป็นสุขเพราะเราเข้าใจธรรมะ แก้ปัญหาชีวิตได้ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติธรรมะแค่นี้นะ ฮัลโหล
ครับ
มีอะไรไหมคุณเอคุณนิมิต
<chuckles> ไม่มีครับ
อ๋อครับ
<laughs> มีอะไรไหมมีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมผมไม่ได้ดูข่าวสารเลย
ไม่ดีครับ
ฝนตกแล้วก็มันไม่ค่อย